เพราะว่าพี่พยายามยังไม่พอ พี่พยายามยังไม่พอ อย่าไปตีมันนะ มันจะมีพวกหนึ่งที่ตีได้กับพวกหนึ่งที่ตีไม่ได้
User joined your channel. User joined your channel.
เป็นเก้ <laughs> เขารีไงเขาจะเตรียมเรียกคนละ
เขาไป test ยังเนี่ย
ตะกี้ ตะกี้กำลัง
เรียบร้อยแล้ว
ยิง เอ เทนเลย
User left your channel.
แล้วปรับบินไว้ยัง
เออ ปรับบินต้องปรับด้วยเหรอ
ต้องปรับเลย
ปรับแล้วปรับแล้ว
เออ
แบบปรับให้มันบินไปมาไม่ดูอ่ะอันนี้ต้องเซิร์ฟปรับ
เดี๋ยวผมรีก่อนนะ
มันต้องไปเซิร์ฟไงแล้วก็
เอ้ย
re mission รอบหนึ่ง
ไม่ได้ไม่น่าสั่ง อย่าไปลงบูฟอร์นะครับ เรื่องมันเศร้าแต่อย่าไปลงบูฟอร์แล้วกัน
เมื่อกี้ได้ยิงเอเทน กี้ทำไมเครื่องบินนายไม่ตกวะ
หา หาอย่าไปลงบูฟอร์เลย
วันนี้เป็นอะไรดีลิเก้
เป็นเกียร์
<laughs>
คนที่ลืมไปนะ
User joined your channel.
ภูมิพุทธ
วันนี้มีผู้นำไหมครับ
ตัดแค่หนึ่งถึงสาม <laughs> วันนี้เป็นหมอหายใจเข้าหายใจออกอาจุบอาจุบ <laughs> วันนี้ผมไม่เน้นยิงนะวันนี้จะเป็นหมอ โตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากเป็นหมอ ถ้าโดนลิขสิทธิ์บางเพลงมันไอ้บางคลิปมันเอาไปเรียกเงินไม่ได้ สมมติยอดวิวมันได้แต่มัน ถ้า ไอเพลงที่ผมลงในคลิปอ่ะ ผมเคยลงแชร์เออคลิปนั้นนะไม่โดนมันเป็นมันเป็นเพลงทั่วไป ของไม่โดนลิขสิทธิ์ ว่าเป็นหมอนี่ต้องวุ่นแน่ๆเลย หัดเปลี่ยนบทบาทบ้างจะได้รู้ซึมซับของแต่ละหน่วย
จ็อกเกอร์มานานมากพอดี เฮ้ยวันนี้คนน้อยอย่างไร
รอก่อน
ยังไม่ยี่สิบเจ็ดยังไม่สามสิบเรื่องลงไป
เออ โอเค start live ตอนนี้ ไลฟ์จะสองทุ่มครึ่งแล้ว โอเคทำการเช็ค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 ระบบนะครับ ตอนนี้เช็คระบบ เอ่อผมยังไม่ได้กด start streaming เนาะ start streaming นะโอเค ครับ วันนี้ไม่มี เอ ที นะ วันนี้ไม่มีเอที
นี่นี่ ไลเฟิลแมนเป็นเอที
พกครีมด้วยเด้อพกครีมด้วยเด้อเป้เอาไปตัดสายไฟ
แม่เราใช้ระเบิดตัดสายไฟครับ
ไอเกมนี้มันมีแบบหัวรบนิวเคลียร์แบบตู้มหลายกิโลอะไรเงี้ย
มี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 
มีมีไม่ต้องห่วงผมนี่แหละ
เล่นเล่นจนเซิร์ฟ
เคยหนีไม่ทันแตกแตกแตกทั้งเกาะอะ เซิร์ฟหลุดเลยอะ
เออ เฮ้ยไม่หลุดของผมของผมได้สคริปต์มาแล้วมันไม่หลุดเว้ยมันเป็น
เซิร์ฟ
นั่นแหละมันไม่หลุดอ่ะมันไม่มันไม่ทำ damage ใส่ไง จะเป็นเอฟเฟกต์เฉย
ไม่ทำ ไม่เอาต้องทำ damage ด้วยดิวันนั้นอะหายไปทั้งหมู่บ้านอะ
ๆมี เอ้ยหมู่บ้านอ่ะเป็นแต่ว่ามันจะไม่
มีคุณป๊อกอะ
damage กับคนนะครับ
เฟรมหนึ่งตลอดทางอะ
คุณป๊อกกับคุณคอสอะ
ไม่ไม่มันจะจะระเบิดระเบิดท้ายเกมไงมันไม่เป็นไรหรอก หรือเปล่า
ไปทุกคนพร้อมเลยนะ
โอเคพอครับเดี๋ยวจะเล่าสถานการณ์ให้ฟังนะครับทุกคนโปรดเงียบโปรดรับฟัง
แป๊บ นึงนะ
ภารกิจนะครับ Operation Ghost Wizard นะครับหลังจากนายพลโบริสนะครับทราบที่อยู่ของระเบิดนิวเคลียร์ที่ทาง ซี ไอ เอ เนี่ยได้ส่งหน่วยสอบไปขโมยมาตอนสงครามเย็นนะครับ ได้ทราบว่าถูกซ่อนไว้ที่อาร์กติกนะครับซึ่งมีทหารเยอรมันคุ้มกันอยู่ในหนาเนี่ยอยู่หนาแน่นในพื้นที่นะครับนายพลบอริสจึงได้ส่งหน่วย เอ็ม อาร์ Alpha Group เข้าชิงระเบิดนิวเคลียร์คืนนะครับขอโทษโชคดีนะเป็นมาทุกคน อูรา อูราต้องอูราดิ
เขาไม่อินมึงก็ทำให้เขาอิน กดกดกดจะเชี่ยกดกดแล้ว
มึงเหมือนพร้อมยังครับ
พร้อมก็เข้าเลย
โอเค
พูดอ่ะ อย่า
User, User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel.
อ่ะคำบอกตัดไฟเนี่ยตัดเลยตัดเลยเนี่ยตัดเลยเนี่ยไฟแรกอะตัดเลยตัดเลยเนี่ยตัดเลยตัดเลยแล้ว ไฟนี่ไงไฟ
อ๋อ เอ พี เอส drop กันไหมครับ
drop drop ทุกคนนะ drop ทุกคนไม่ต้องห่วง
เออเอพีเหลือยี่สิบ
พี เอส เหลือ
User in your channel timed out.
เอ พี เอส ผมเหลือหก
ชาลีชาลีเช็คกระสุนน้ำ
ไม่นะหิมะถล่ม
โอ้พายุ
ปกติกันเหล็กอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
ไม่เห็น
คนนี้ใคร
ไม่แหลกอะ
จ่า นี่คุณเป็นจ่านะ เช็คนะผมเช็คครับ ผมมี bandage นะครับห้าเลือดหนึ่งนะครับ
ครับ
cable tie สองนะ
ปักเป็นไลฟ์เปอริงด้วยนะ
มอร์ฟีนหนึ่งนะมอร์ฟีนหนึ่ง
ชาลีชาลี
คำถามครับหมอไม่มี personal เหรอครับ
ตามจ้า
ชาลีชาลีมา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 หาผมมา
ไป ตั้งไปตั้งแนวรออยู่ ดูอ่าทางเข้าไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงนี้หน่อยแล้วกันทางสามสามหก
ให้เราฟังแผนก่อนนะครับจ่า
ไปตั้งแนวก่อนครับเดี๋ยวผม
หมดครับ
ฟังแผน
ขอนัดแนะวิทยุก่อนดีกว่า เดี๋ยวติดต่อยาก
ห้าศูนย์ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์พี่
ศูนย์เลยนะฮะผู้นำตั้งห้าศูนย์เลยครับ
ใน
ใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
User entered your channel.
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมมาคุยภารกิจแล้วเดี๋ยวผมจะ
ประสบจะเป็นหมดเลยป๋า
บอกแจ้งวิทยุไปนะครับ
หนึ่งครับแป๊บนึงครับ อ่าขึ้นรอง แป๊บนึงนะ
เอ่อคุณคอมีครับหมอไม่มี personal เหรอครับ
เป็น
นั่นอะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เหรอ
ไอ้กระเป๋ากระเป๋า
ศูนย์นะครับลอง
รักษา
ซี สอง
เสียมต่างอ่ะ
ใช่ครับ
User disconnected from your channel.
เรียกบาโบ
มีมีแค่นี้ก็เหลือนี่
อ๋อแค่นี้เหรอครับ
ครับ หมดครับ
จากวอเรียกบาโบได้ยินแล้วตอบเลย
นะจ๊ะ
เลยยิงเลยยิงเลย
วอเรียกโจ๊กเกอร์
User entered your channel.
ให้ให้เสียงดังเท่าไหร่ครับ
เอาวางแนวครับวางแนววางแนวเลยวางแนวคุ้มกันพื้นที่
ว่าไงนะ
ผมคอแล้วอ่ะคุณไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ่า
หนึ่งศูนย์ไม่ใช่เหรอ
ค่า เสือกครับ
สองหนึ่งหนึ่งศูนย์
ทั้งสี่
อันนี้ผมวิทยุผมไอ้นี่ไว้นี่ไอ้
ห้าศูนย์ขอทราบความ
วิทยุผมตั้งเป็นวิทยุไว้นี่ต่อไอ้ เพื่อติดต่อ
คุณคุณไม่ตั้งเป็นวิทยุรองเหรอ
ห้าศูนย์
หนึ่งศูนย์นะคุณ
มันตั้งไม่ได้เลย
ต่อ
จะอัลฟาให้ห้าเช่นกัน
มันตั้งได้แล้วคุณคุณเห็นตัวที่มันกดขึ้นไหมกดขึ้นกดลงอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ยิงดิ คุณมันเป็นเครื่องตัวที่สอง
อัลฟาถึงทุกหน่วยครับไปออกนอกบริเวณไปนี่เปิดเลเซอร์ระบุตัวตนไว้ด้วยเปลี่ยน
เอ่อจากวอลเรียกบอลได้ยินไหมตอบเลยเปลี่ยน สัญญาณความดังเท่าไหร่ครับ โอเคครับห้าเหมือนกันครับ
วิทยุนี่ดิ
หินนะฮะ บีบมายังไงล่ะ
เออปกติไม่มีถุงเลือดวันนี้มีถุงเลือดให้ด้วยฮะ อุ้ยหนาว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 
มันใช้วิทยุใหญ่นะ
หนาว
คุยวอลเล็ก
หนาวสั่นเลย
วิทยุขึ้นอะไรกันครับเนี่ย
ขึ้นแรกขึ้นแรกอ่ะที่ที่เขาหัวหน้าคุยมันห้าหนึ่งห้าสิบครับ ต้องใช้ก็ได้ขึ้นห้าสิบอ่ะให้คุณปรับเป็นคลื่นสองคุณปรับเป็นสองหนึ่งศูนย์พอ
จะขอ
ปรับเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ได้ไหมเอ่ยคุณมานพ
ปรับไม่ได้ครับต้องบอกตัวเลขผมมา
สองหนึ่งศูนย์ครับ คุณกดตรงเครื่องอ่ะกดให้มันเป็น ซี สองครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็กด อี เอ็น ที นะครับ
ไม่ได้ไหม
มานพเช็คได้ยินไหมครับ
เอ่อได้ยินเปลี่ยนให้ห้า
สอง
จินเช็คครับ ได้ยินไหมครับ
ครับได้ครับได้ยินครับให้ความดังห้าครับ
เอาวิทยุผมไปดูมันไม่ได้เปิด
เอามาให้ผมดูหน่อยดิ คืนเหรอ
อืม
แป๊บ ดูนะเอาวิทยุผมเข้าเข้าไปใน
นี่แบบนี่จ่าจารีเนาะ
ดูก่อน
จ้าอันนี้แบบจารีนี่ใครวะ
ข้าวิทยุไปแล้วมันจะ
เว้นจารี
เฮ้ยเครื่องมันแตกว่ะ เครื่องมันแตกว่ะคุณ คุณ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 เบาคุณเบา ดูคุณเบาคุณเบาดูวิทยุของของจ่าให้หน่อยเด็
ตั้งแนวก่อนตั้งแนวก่อนแล้วนึง
ตัด
มีครับ หมวด อ่า ในหน่วยนี่อนุญาตให้เขาใช้วิทยุขึ้นส่วนตัวกันใช่ไหมครับ
ของแต่งอย่างแพง
อนุญาตให้เขาใช้คลื่นส่วนตัวในหน่วยใช่ไหมครับ
สิบหก
มาเลยครับ
เอ็ม โฟร์ อีกแพงมาก ของแต่ง สิบหก เอ็ม โฟร์ แม่งสองสามร้อยแต่ของ เอ เค แม่งเป็นพัน
User joined your channel.
ห้าศูนย์อัลฟาถึงหน่วยอ่าหมวดอนุญาตให้ทุกหน่วยตั้งคลื่นวิทยุส่วนตัวที่คุยกันในทีมได้
ผมอยู่กับใครอ่ะ
แต่แจ้งอัลฟากลับมาด้วยเปลี่ยน
อัลฟาจากเฉลี่ยตอนใช้ขึ้นรองเป็นห้าสิบห้าอุปกรณ์ขึ้นรองห้าห้านะ
ทราบชาลีห้าห้า
User joined your channel.
แต่ร้านเจ้าของผมมันตั้งขึ้นรองไม่ได้วะ
ยิงเหรอ กดล็อกปืนไว้ก่อนไหม control เปลี่ยนภาษา
User joined your channel.
คุณนี่ไปเลยก็ได้ถามเลยก็ได้
ต้าไม่งั้นจะลองเจ็ดศูนย์
โอ้โหมองเลยไม่เห็นจริงเลย
ทราบ
User